ค่ะเรามาเลความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบันทุงขมิ้นชนวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะสวัสดีค่ะพี่บ่าวสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่
ครับ ชื่อรักครับ
พี่หลักนะคะหนองมาจากวัวชนแดนใต้นะคะ
ครับ ครับ
งัวพี่ชื่ออะไรคะพี่บ่าว
โคเด้งมังมีทวีลาภครับ
โคแดงมังมีทวีลาบนะคะพี่มาจากไข่ไหนคะนี่
ครับ ขายโคเพชรกุมภาครับ
ไข่โคเพชรกุมภานะคะค่ะว่าตอนนี้อายุกี่ปีได้คะพี่น้อง
ครับ แปดเก้าปีนะครับ
แปดเก้าปีนะคะก็เป็นทายาทตอนนี้คะพี่บ่าว
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะเขาชนมาแล้วกี่ครั้งคะพี่
สามครับ
สามครั้งนะคะครั้งล่าสุดที่สนามไหนมาคะพี่บ่าว
สนามนี้ครับ
สนามทุ่งขมิ้นเลย
ครับ
ใช้เวลากี่นาทีได้คะตอนนั้น
สามสิบกว่านาทีครับ
ครึ่งชั่วโมงผ่านนะคะค่ะทางชนของน้องเขาแบบไหนคะพี่
ใช่ ชนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆนะคะ
ครับ
นิสัยก็เป็นยังไงคะพี่
ดนมังบังทีครับ
หลักท่อมั้งไหมพี่
มีมังครับ
เวลาเดินนะคะพี่
มีบางครับ
มีขุบปีไหมหยิกไหมหยิกไหม
หยิกบังครับ
หยิกมากนะคะพี่บ่าวเดินว่าวันกิโลได้คะพี่นี่
ครับ สามเซโลครับ
สามสี่โลนะคะพี่เดินกี่เชือกได้คะพี่
สองครับ
สองเชือกนะคะเวลาการเดินนี่ลดลงหรือยังหรือว่าปกติอยู่เลยคะพี่
ลดเริ่มลดลงครับ
เริ่มลดลงแล้วนะคะเวลาหนองงัวเขาทุกกูนี่กินหญ้ากินหนำดีไหมคะพี่บ่าว
ยากินหนามลงปนครับ
หนำถูกปอนนะคะอยู่บ้านนะคะพี่
ครับ ปนเหมือนกันครับ
ปอนเป็นชีวิตจิตใจเขาแล้วนะคะค่ะเรื่องหญ้านี่มีการชาลวพี่บ่าวไปหาเองนะคะ
ใช่ครับ ชาวครับ
ชาวนะคะ
ครับ
พี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะหนองวัวนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้อง
ตอนนี้เก้าสิบแล้วครับ
ประมาณเก้าสิบอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะพี่
วันชนเต็มหน่วยพอดีครับ
คอยทะเลวันชนคอยทะเลในสนามกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเราชาวชนได้ไหม
ได้ครับ
ชนได้นะคะให้พี่บ่าวกวักที่ เอฟ ซี แล้วก็บุยตามได้นะคะพี่บ่าว
ฝากถึงเพื่อนพี่ๆน้องๆวันขี่มาโคสามมันจะเชียร์ด้วยครับโคเด้งมันมีทวีลาภครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบันตุงขมิ้นเชิญวันที่ยี่สิบสามนะคะหัวกูนี่เป็นหัวกูที่สามนะคะโกแดง มังมีทวีลาบนะคะชนกับโกข้าวงามเจริญทองหรือว่าซ่องเสื้อนะคะ
ครับ ครับ
เดิมพันกันสามแสนสองหมื่นบาทนะคะมาส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะข้องหมังนะคะผีแดงข้อมูลของเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะเรามาแลความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบันทุงขมิ้นชนวันที่ยี่สิบห้าปีกานะคะสวัสดีค่ะน้องเบาสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่
อ๋อ
พี่ซิดนะคะ
ชื่อนิวครับ
น้องนิวนะคะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวพี่เบาชื่ออะไรคะพี่เบา
ขาวงามเจริญทองครับสามเสือโอ้สองเสือ
ข้าว สองเสือนะคะทำไมถึงสองเสือ
เสือต้องตัวอยู่ทำเดียวกัน
อ๋อเสื้อสองตัวอยู่ทำเดียวกันนะคะ มาจากไหนคะนี่
ลูกบ้านครับ
ลูกบานบานนะคะว่าตอนนี้อายุกี่ปีได้คะน้องบ่าว
หกปีครับ
หกปีนะคะเขาเป็นใจใหญ่ตัวนี้คะน้อง
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะ เขาชำแหละกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
หนึ่งครั้งนะคะตีสนามได้มากคะน้องบ่าว
ใส่เขาครับ
ใส่ข้าวมานะคะใช้เวลากี่นาทีได้คะตอนนั้น
ไม่นาน
ไม่น่านะคะปิดจ็อบนะคะช่างชนของเขาแบบไหนคะน้อง
จนไม่เก็บครับ
ชนไม่แคบไม่โดนแต่เท่งเพื่อนนะ
ครับ ครับ
ค่ะนิสัยก็เป็นยังไงคะน้อง
รายครับ
รายหลักโทษถูกมั้งไหมเคยถูกไหมกันเลย
ผมไม่นอนทุกที่
ไม่เคยถูกที่นะคะน้องเบาเดินว่าวันกิโลได้คะการเดือนนี้
<laughs> โอ๊กโอ๊กเจ็ดลูก
หกเจ็ดโลเบาลงในยังรวบปกติอยู่เลย
เบาเลยครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะคะน้องว่านี่เวลาเขาถูกกูกินหญ้ากินน้ำดีไหมคะน้องเบา
ยินดีครับ
กินดีนะคะสมบูรณ์นะคะเรื่องหญ้านี่มีการเช้าว่าน้องเบาไปหาเองอะ
เช้ามั่งให้อีกมั้งครับ
ผสมผสานกัน
ครับผม
น้องเบามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วนะคะน้องวัวนี้มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์คะน้อง
ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่ ทำไมให้ถึงร้อยยี่อะน้องเบา
อืมมันเกินร้อย
อ่าเกินร้อยแล้วนะคะค่ะให้น้องเบากวักถึง เอฟ ซี แล้วก็พูดตามได้นะคะน้องเบา
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาเป็นเร่งใจเร่งเชียร์ให้ส่งเสื้อกันครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามบรรทุงขมิ้นส่วนวันที่ยี่สิบสามปีกานะคะงัวกูนี่เป็นงัวกุยซ้ำนะคะโคข้าวงามเจริญทองรั่วซ่องเสื้อปอกโคแรงมังมีทวีลาบนะคะกูนี่เดี๋ยวบาทสามแสนสองหมื่นบาทนะ
ครับผม
มาช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องเตี้ยข้อมูลผีนะคะ
ครับขอบคุณครับ